คลัตช์แม่งลื่นว่ะ สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างๆวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันว่างๆนะครับปีสองพันยี่สิบสี่
เว้ ย โอ้โห
นะครับ
เจ็บแม
ส่เตฟานนะครับเป็นผู้เจ็ดเอา
โธ่ อะไรเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับสปอนเซอร์ใหญ่แล้วนะครับบี
โอ้ โอ
พี ไว้นะครับโอ้โห
้คุณด้วย
มีแต่กล่องเปล่านะครับแต่ไส้นะ
รองเท้าหายหมดเลยเนี่ย
ไปเลย
โอ้โห หัวหน้า อะไรเนี่ย
เครื่องยังไม่ดับนะครับโซโลเก
โอ้โห หายหมด สวัสดีครับโอ้โห
เออ รายงานตัวหน่อยเดี๋ยวถ้าใครไม่รู้ว่าสเตฟานนี่คือคือใคร
ผมเอง
อ่ะมึงลองท่าเต้นสโลแกนของมึงอะไรวะ
โอ้โหเจ็บเลยเนี่ยขาเนี่ยโอ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บจริง
เฮ้ย
โธ่ พารวยเนี่ย
อันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ว่างๆอ่ะต้องบอกว่าที่เห็นอันนี้นะครับอ่าอันนี้เราเซตไปแล้วว่าเป็นอ่าพวกแบบต้นไม้ต้นอะไร
อืม
แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ บี พี
บี พี
จริงๆมันมีเซรั่มอยู่
ไหน
เดี๋ยวกูเอามาใหม่ก่อนลืม
ไหนครับ
เฮ้ยเขาแถมกล่องสบู่ด้วยนะครับ
เนี่ยบี
อ้าวกระบู่ไปไหนวะ
บี พีเซรั่ม
นี่นี่นี่ เดี๋ยวพอถ่ายนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปไลฟ์สดต่อไง
อืมโอ้โห
ได้สองจ็อบไง
สองสองยอด
อ่าสองยอดเนี่ยอาทาใช้ได้นะ อันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของเราอีกแล้วนะ บี พี ไปใช้กันนะแต่จริงๆทางครอบครัวผมไม่ได้ใช้กันนะ
เอาทำไมอ่ะ
ของมันดีเกิน
อ๋องั้นผมผมผมเอาไว้ผมผมเอาไปใช้เอง
ผมก็เลยไอ้ของดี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  เออของไม่ใช้
เดี๋ยวไม่บอกต่อเอง
ใช่เหรอ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้ยังเอาไปเลยกูให้ไปเลยเพื่อนมึงเคยมาซื้อเนี่ยเห็นเพื่อนบอกซื้ออยู่ใช่ไหม
ซื้อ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 หลายอันแล้ว
แต่จริงๆเราทาหน้าไม่ได้ทาตัวไม่ได้เขาให้ทาตีนอย่างเดียว
เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ทาได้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 ครับทาได้ครับ
ทาได้ หน้าหน้าหน้าไม่ได้ได้ทานะครับ
หน้าไม่ทาทาตัวครับทาผิวครับ
ตอนนี้ก่อนที่จะทาหน้าทาตัวเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นก่อนไหม
โถดูดิรองเท้าหายไปไหนหมดเนี่ยโอ้โห
เออ เฮ้ยมึงมีทีมงานมึงอีกนี่หว่าทีมงานมึงเพิ่งมาใหม่นี่
โอ้โห
แผนได้เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยมาเข้ามาเลยช่วยยกรถขึ้นหน่อยทีมงาน
นี่นี่
เออมาไหนๆก็มาแล้วมาเข้ากล้องหน่อยพวกมึงอะ มาจากไหนแล้วพวกมึงอะมาช่วยช่วยยกขึ้นหน่อย
โอ้โห
ไม่เจ็บนะเมื่อกี้ก็คือการแสดงนะครับน้องๆปีสองพันยี่สิบสี่
เจ็บจริงเลยนะเจ็บพี่
อะไรเจ็บเจ็บจริงเหรอ
เจ็บ
อ่ะอ้วนช่วยยกเลยดิ ถือน้ำพ่อมผ่านกล้องหมดเลยนะไอ้สัตว์
โอ้ตายตาย
อ้วนดูดิอ่ะเอายกไปเลย อ่ะมาหนึ่งสองสาม อ่ะดันขึ้นไปได้ปะ
มาขึ้นมา โอ้
เฮ้ยมาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกันไอ้สัตว์
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เอาเอาขึ้นก่อนเออ อ่ะอันนี้เอ้ยเดี๋ยวขาตั้งขาตั้งขาตั้งมันจะดึงได้ไงอะขาตั้งมันขึ้น
ต้องขึ้น
อ่ะดึง อ่ะเดี๋ยวต้อนรับไอ้อ้วนก่อน
อ้วน
ไอ้อ้วนมาหวานเปียกอันนี้เพื่อนมึงใช่ปะ
เพื่อนผมพี่
อ่ะเดี๋ยวต้อนรับก่อนก่อนจะมาเข้าช่องว่างๆอ่ะนั่งรถก่อน
อ้วน
ต้อนรับก่อน
มึงไปไป
บี พี นั่งหน้าเออต้อนรับเฉยๆ
เร็วๆต้อนรับ
ใช่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไป
เก็บกุญแจไว้ก่อนเออเก็บกุญแจไว้ก่อน ไม่เจ็บเหรอเก็บกุญแจไว้ก่อนก็อ่านั่ง
โอ้หน้าแล้วหายกว่าข้างเนี่ย
ต้อนรับ อ่ะคืออะไร ไปอ้วนไป ไปเออ อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วันว่างๆอ่ะโอเคมาให้คุ้ม ไม่ได้ค่าตัวนะ ให้แต่สเตย์อย่างเดียวไอ้ยี่นี่ไม่เกี่ยวอันนี้เป็น
เจ็บฟรี
ตัวเกินตัวเกินตัวเกิน
กินฟรีเจ็บฟรีเจ็บฟรี เป็นไรเป็นไร เป็นไร
เป็นไรเนี่ย
รถเฮ้ยรถทับขา เออดูกล้องมาดูรถทับขาอยู่รถทับขาอยู่ดูกล้องมาดูดิดูกล้องมาดูดิดูกล้องมาดูดิดูกล้องรถทับขา
เฮ้ยอ้วนเสียบ้านพระรามสามหมดโอ้
อ่าโอเค อันนี้มาจากไหนอะมาจากไหน
พระรามสาม
อ่ะต้องขอต้องต้องขอบคุณนะครับสเตฟานนะต้องบอกก่อนว่า
ยินดีครับ
บางคนบางคนยังไม่รู้จักว่า
ใช่
น้องเขามาจากไหน
ใช่ครับ
จริงๆจะยกล้อนะเหมือนแบบคลัตช์มันลื่นว่ะ
ให้มันลื่นเต็มระบบไม่ได้
กูอยากให้พวกมึงอ่ะสองคนมาด้วยกันอ่ะเต็มระบบได้ไหม
ได้ ใครใครรอ
อ่ะใครจะโชว์ใครจะขับ
อะไรนะ
มึงมึงเห็นคนที่เข้าตรงนี้บ่อยปะ
อืม
มาเตลก็เข้าโจโล่งก็เข้าละ มึงลองพาเพื่อนมึงแบบเต็มเต็มระบบเลย ทำอะไรก็ได้รถพังไม่เป็นไร save แข้ง save ขาไว้
อืม
เพราะในนี้ไม่มีรับประกันเรื่องขาหักแขนหัก
เอา เจ็บ
บี พี ไม่ได้จ่าย
ไม่จ่ายข้างนอกใช่ไหม
ไม่จ่ายไม่จ่าย บี พี จ่ายราคาตัวห้าพัน
อ๋อ จ่ายค่าตัวเดียวไม่
หมื่นหนึ่ง ขายค่าโตห้าพันหมื่นหนึ่ง
ตายหาอะไรไม่จ่าย
ไม่จ่ายขาขาหักคอหักต้องบอกก่อน บี พี ไม่รับจ่าย
รู้เรื่อง
ใช่ ถ้านอกเหนือไปการถ้าถ้าเป็นแบบเอ่อเกี่ยวกับงานศพอะไรแม่เฟิร์นอาจจะให้พวงหรีดไป
ไม่เอาไม่ไปไม่ไป
เอาไปไป
ไม่ไปไม่ไป
อ่ะมึงโชว์ใน step ได้อยู่อยู่อยู่ที่ไหนอยู่ตรงอยู่แถวไหนนะ
อยู่พระรามสาม
อ่ะลองดูได้เด็กพระรามสามนะน้องๆอ่ะปีสองพันยี่สิบสี่ลองดูได้เด็กพระรามสามว่าจะเต็มระบบขนาดไหน
ขับเข้านี่เหรอ
เอาแบบเอามึงอย่าคิดว่ามึงสุดอ่ะมึงจะมาเล่นช่องกูสุดอ่ะ มึงจะให้เพื่อนมึงนั่งหน้าหรือมึงนั่งหลังแล้วแล้วแต่มึง
ตั้งหลักทางนู้นเลยแรงๆหน่อย
ตั้งหลักตรงนู้นเลย
แรงๆหน่อย
วนขึ้นดิเอาเย็ดแม่เป็นควยเนี่ย
อ้าว อ่ะผมไม่ต้องเล่นเองอ่ะปีนี้ให้มันเล่นกันเองอ่ะ ปีนี้นะครับปีสองพันยี่สิบสามเอา
รอด ขับเข้าป่าเลยเหรอ ขับเข้านู่นเลย ยกล้อเลย ยกล้อเลย เฮ้ยเฮียเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มึงแกล้งใช่ไหมแกล้งใช่ไหมแกล้งใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มึงแกล้งใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่เอาจริงใช่ไหม
ไม่เอาจริง
อ๋อนี่แกล้งอยู่
ยังไม่เอา
เออเป็นไร
เฮ้ยอ้วนแกล้ง
เล็บเปิดเล็บเปิด เล็บเปิด
เฮ้ยแกล้งแกล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้แกล้งอยู่ยังไม่เอาจริงอ่าโอเคใส่รองเท้าก่อน
แกล้งไม่เอาไม่เอา
มึงขับรถเป็นปะ
เป็นโห
อันนี้ยังอันนี้นะตั้งหลักใหม่ถอยหลังตั้งหลักใหม่อ้วนดึงมา
รู้เรื่อง
ขอบคุณมากนะครับแม่เฟิร์นนะครับ
ขอบคุณครับ
บี พี ไวท์เซรั่มนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับในราคาเก้าสิบบาทเดี๋ยวผมใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมแท็กเพจให้เลย
เอายัง
อ่าแบบเต็มระบบอ่ะสายว่างๆอ่ะ
เฮ้ยยกไม่ได้
มันยกไม่ได้อะมันหนักเลย
เต็มระบบ
โอเค
โอ้ยโอ้
เออมึงได้เงินจากไอไอบีบีแล้วมึงก็แบ่งไอ้เหี้ยนี่ด้วยนะ <laughs> รู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่จะเล่นเกินจริงแล้ว
เต็มหน้าเต็มระบบเลยนะ
ใช่ใช่เล่นเกินจริงแล้ว
ผัดกันขี่มั้งดิ
ฮะ
ผัดกันขี่มั้งสิ
เออ
ผัดกันขี่บ้างดิอ่ะมึงรักเพื่อนขนาดไหนมึงพาขี่ขนาดนั้นเออเอาอย่างนี้ดีกว่าช่องผมอาจจะจะไม่ให้ผมจะไม่แกล้งแขกรับเชิญละให้แกให้เด็กรับเชิญที่พาเพื่อนมาคือมึงรักเพื่อนขนาดไหน <laughs> มึงพาเข้าขนาดนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าไป
ไปดิครับผม
บี พี เซรั่มเขาขอบคุณมากแม่เฟิร์น โอนค่าตัวพวกกูด้วยนะแม่เฟิร์นไอ้สัตว์ เอาแล้วมันรักแน่นะ ตายแน่สเตฟาน หักลื่นไปหน่อยว่ะคันนี้ยกไม่ได้เลยว่ะ ไม่น่าทำเลย นี่กำลังเตรียมกันอยู่เข้าให้สุดๆเลยนะ <laughs> เดี๋ยวมึงได้เจ็บถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก จังหวะถีบแม่งหน่อยสัตว์ โอ้ โห โอ้
เพื่อนผมรักผมมากรักผมรักผมรักผม
โหเหี้ยปีสองพันยี่สิบสี่สุดมากเลยครับ
บอกแล้วครับนี่ปีแรกครับผมเดือนแรกครับเพื่อนผมรักผมอยู่แล้วครับ
ปี ปีสองพันยี่สิบสี่สุดมากครับโอ้โห
อุ้ย
โอ้ยหักไหมครับ
เฮ้ยโย่เพื่อนโย่ what's up
กระแทกเมื่อกี้หักไหมครับเห็นไหมครับ
bro
โอ้โหปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ
เป็นไงครับเพื่อนผม
แม่งจัดเต็มจัดหนักนะครับ
ผมรักเพื่อนมากดูดิ
อันนี้ไปเลย
เอาไปเลยเนี่ย
โอ้โหหัวลงนะครับน้องๆดี้ไม่ตายคาดีไม่ตายคาผืนนาเขานะครับโอ้โหเป็นภาระเจ้าของนาเขาอีกนะครับไอสัตว์
เฮ้ย โอ เออ แล้วใครจะช่วยเนี่ย
โอ้โห รถยังไม่ดับนะครับจริงๆโซโลแกนผมรถยังไม่ดับนะครับรักเพื่อนเท่าไหนไปเท่านั้นอีกนะครับ
ถูกต้องครับ
ไป ไปครับโอ้โหขอบคุณมากนะครับ บี พี เซรั่มนะครับ
ขอบคุณครับ
กูจะถืออย่างนี้ตลอดเวลาแล้วมึงก็ได้นะ
ขอบคุณครับผมนี่ครับ
ไปทาเพื่อนหน่อยทาหัวได้ทาหัวได้ทาหัวได้
เออมึงลองทายดิ
อ่ะต้องบอกก่อนนะครับต้องบอกทุกคนก่อนว่ามาช่องผมนะครับได้แผลทุกคนนะครับโชว์หน่อยครับโชว์ตากล้องหน่อยครับ
นี่ครับ
นี่นะครับนี่ <laughs> กูเห็นละนี่นี่
แผลพันแล้วบอกแผลพันนะแผลพัน
อะ แผลละพันเดี๋ยวเบิกแม่เฟิร์นเลย
รู้เรื่องแม่เฟิร์นครับ
แต่ถ้าคอหักตายเดี๋ยวเอาพวงหลีดไป
เออ ไม่เอา
ไม่เหรอ
ไม่ตายดิ
โอ้โหรถไม่ดับนะครับสุดยอดจริงๆเว็บพานาอากูไอ้เหี้ย โอ้โห
แม่งไม่พังสักทีว่าคันหายอ่ะ
ใช่ สะใจยังครับน้องๆสะใจยังครับ
น่าพอใจอ่ะ
คนคนนี้ไม่กล้าจับรถเลยอ่ะไม่กล้าจับรถเลยอ่ะ
ไม่กล้าจะ
ไอ้อ้วนเขกเลยไอ้อ้วนเขก
ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสะใจพวกน้องๆยังครับเดี๋ยวถ้าใครอยากเต็มระบบนะครับก็ไม่ต้องติดต่อผมมานะผมไม่อยากรับผิดชอบเนาะแต่เมื่อกี้ที่ผมเห็นเอาหัวลงกระแทกนะครับก็ลองไปกอดูนะครับว่าแม่งสุดจริง
มันเป็นมันเป็นสไตล์ของผมอยู่แล้วครับเป็นสไตล์สไตล์เด็กพระราม
อ๋อเป็นสไตล์ของอ่า
หัวหมูดิน
สาม
เฮ้ยเวลามึงเต้นเต้นไงเต้นเต้นคู่กันดิ
ฮึบไปอ่ะอ้วนกูมาก่อนฮึดฮึดฮึดอ่ะมึงก่อนนะฮึบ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 ชี้กูมั่งชี้กูดิชี้กูดิ
เอาอึบอึบ เอาเต้นเอา เฮ้ยเฮ้ยเออฮึบฮึบ
พอแล้ว
โอเคปิดคลิปเพียงเท่านี้ Let's go
bro.